แมนยูยอมรับแล้วการปล่อย DKR คือความผิดพลาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการดึงดาบิด เดเคอา กลับมาร่วมทีมอีกครั้งหลังจากยอมรับว่าการปล่อยเขาออกจากทีมเมื่อปีที่แล้วเป็นความผิดพลาด DKR เคยเฝ้าเสาให้ปีศาจแดงมานานกว่า 10 ปี ลงสนามกว่า 500 นัด และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกก่อนถูกแทนที่โดยอองเดนโอนาน่าที่แมนยูดึงตัวมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวกว่า 55 ล้านยูโรแต่ฟอร์มของโอนาน่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควรทำให้ทีมไม่สามารถพึ่งพาได้ในหลายเกมขณะที่ DKR ซึ่งย้ายไปอยู่กับฟิออเรนติน่าแบบไม่มีค่าตัวกลับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเซเรียอาลงสนามกว่า 30 นัดในฤดูกาลเดียว DKR กลับมาเป็นผู้นำแนวรับอย่างมั่นใจอีกครั้ง ผลงานในอิตาลีของนายทวารวัย 34 ปี ทำให้บอร์ดบริหารแมนยูเริ่มทบทวนการตัดสินใจในอดีต และมองว่าการกลับมาของเขาอาจเป็นคำตอบที่เหมาะสม ทั้งในเรื่องของประสบการณ์และความมั่นใจในแนวรับ แม้ฟิออเรนติน่าจะมีเงื่อนไขขยายสัญญาออกไปได้อีก1ปี แต่กระแสจากแฟนบอลรวมถึงเสียงสนับสนุนจากอดีตนักเตะอย่างดไวท์ ยอร์กและพอล ปาร์เกอร์ต่างมองว่าการดึง DKR กลับมาจะช่วยให้ทีมมีเสถียรภาพมากขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแมนยูยอมรับแล้วว่านี่คือความผิดพลาดใหญ่ พวกเขาจำเป็นต้องหาทางแก้ไข และการดึงอดีตมือหนึ่งกลับมาอาจเป็นคำตอบที่ดีกว่าการมองหาคนใหม่ DKR อาจเป็นคำตอบที่ถูกมองข้ามไป แมนยูในวันนี้ไม่ได้ต้องการแค่ผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าเก่งเท่านั้น แต่ต้องการใครสักคนที่มีภาวะผู้นำและเคยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่ง DKR เองกำลังกลายเป็นตัวเลือกที่กลับมาอยู่ในแผนของสโมสรอีกครั้ง ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล